คนไทย จึงมาเข้าใจมานะเป็นความเพียร ผิดไปได้ยังไง คือคนไทยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เอาแม้แต่เรียนมายุคเริ่มต้นการศึกษาแบบสมัยใหม่ในโลก เรียนเพื่อไปเป็นใหญ่เป็นโต ใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยเขาพูดกับเด็ก บอกหนูภาคเพียรเรียนไปนะต่อไปจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าคนนายคน นี่คือยุด้วยมานะ อยากให้เขายิ่งใหญ่ไอ้มานะมันก็เป็นตัวล่อ มาเป็นตัวแรงจูงใจบังคับใจว่าต้องการยิ่งใหญ่ใหญ่โตเป็นเจ้าคนนายคนก็ทำให้เกิดความเพียรใช่ไหม มีความเพียรแล้วก็เรียนกันใหญ่ เนี่ย มาสมัยนี้เป็นยุคธุรกิจเอาตัณหามายุ บอกว่าอยากได้รายได้เยอะๆก็เรียน <laughs> ใช่ไหมอันนี้เรียกยุด้วยตัณหา ทีนี้ของพระนี่ท่านให้ยุด้วยฉันทะนะฉันทะคือมีความ อยากทำอะไรต่ออะไรให้มันดี อยากทำให้มันสำเร็จนะเราต้องการให้ในนี้สังคมมันยังมีจุดบกพร่องอันนี้ในชีวิตคนเรายังขาดอันนี้เนี่ยมีสุขภาพกันไม่ดีเมืองไทยนี้คนสุขภาพไม่ดีมากเราต้องการเห็นคนไทยมีสุขภาพดีแข็งแรงทำไงแล้วประเทศชาติสังคมเราจะได้เจริญโอ้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนแพทย์เราจะได้เอามาช่วยแก้ไขปัญหาบำบัดรักษาโรคแล้วก็มาทำให้คนเนี่ยหายโรคมีสุขภาพดีอย่างนี้เรียกว่าเรียนด้วยฉันทะ ทีนี้ ไอ้ยุคตัณหายุคฉันมานะเนี่ยมันน่าจะหมดไปได้แล้วนะยุคมานะยุด้วยความอยากใหญ่อยากโตเป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็ให้เรียน ยุด้วยตัณหาอยากได้ผลประโยชน์มากแล้วก็ให้เรียนตอนนี้เราต้องกลับไปตัวจริงของพระพุทธเจ้า เดิมมันก็เป็นอย่างนั้นตามหลักพระธรรมวินัยก็คือให้พระเรียนด้วยฉันทะใช่ไหม เราอยากรู้เราอยากได้ความรู้เราอยากทำอย่างน้อยตัวเองเราอยากมีชีวิตที่ดีงามขึ้น พัฒนาขึ้น และเราก็อยากทำให้พ่อแม่ครอบครัวของเราเนี่ยดีงามเจริญขึ้นทำให้สังคมดีขึ้นอะไรต่างๆทำสิ่งทั้งหลายที่มันบกพร่องในสังคมเนี่ยเป็นวัตถุเป็นนามธรรมก็ดีที่มันยังบกพร่องมันยังไม่ดีไม่งามไม่หมดจดสดใส ไม่สมบูรณ์เนี่ยทำให้มันดีขึ้น อยากทำอะไรต่ออะไรให้มันดีหมดใช่ไหมอยากทำให้มันดีนี่แหละไอ้ตัวเนี้ยฉันทะเนี่ย มันเป็นพื้นจิตที่สำคัญมากถ้ามีได้ละทีนี้เราไปโลดเลย มัน ไม่มา ผิดหวังสมหวังแบบไอ้ตัณหามานะตัณหามานะไม่ได้อย่างปรารถนา รายได้ไม่ได้ผลกำไรไม่ได้อย่างนั้นเราก็ เศร้า มานะไม่ได้อำนาจไม่ได้ข่มขีเหนือผู้อื่นเราก็เศร้าฉันทะมันเป็นธรรมชาติอยู่ในใจ นะทำไป ทำไม่ดีอ้าวมันเป็นเพราะว่าเรายังทำไม่ถูกที่ก็เอาปัญญามาพิจารณาเราทำไม่ถูกเหตุปัจจัยแก้ไขทำใหม่อะไรต่ออะไรไปแล้วเวลาทำมีความสุขไอ้ฉันทะเนี่ย เวลาทำงานมีความสุขแต่ไอ้ตัณหากมานะ ทำงานทุกข์ได้แล้วรอความสุขหมายความว่าไอ้ตัณหามานะมันต้องรอ ผลสำเร็จที่สนองตัณหามานะใช่ไหมมันก็รอความสุขที่จะได้ ตอนทำมันก็ทุกข์ยากลำบาก นะแต่เวลาทำได้ฉันทะ มันทำได้อยากทำให้มันดีเวลาทำมันสุขเลย สุขไปตลอดตั้งแต่ทำเพราะนั้นก็ ยุคสมัย เปลี่ยนไปเนี่ยเราต้องเจริญก้าวหน้าในการที่ว่ามาทำสิ่งที่มันผิดให้มันถูกนะเพราะนั้นก็ที่เอาตัณหามานะมาล่ออะไรต่ออะไรเลิกสักทีตอนนี้เอาฉันทะมา พอฉันทะมาแล้วเข้าทางพุทธศาสนาแม่กว่าจะมาเข้าทางพุทธศาสนาได้ แทบแย่เลย น่าแน่นอนเลยฉันทะเนี่ย เคยบอกไปแล้ว พระโพธิสัตว์จะเริ่มต้นใครจะเป็นพระโพธิสัตว์ได้ ต้องมีฉันทะ คุณสมบัติข้อสำคัญเลยนะ แล้วลงท้ายว่า ในคาถาที่แสดงคุณสมบัติพระโพธิสัตว์ลงว่าฉันทตา ความเป็นผู้มีฉันทะฉันทะพระโพธิสัตว์นี้ต้องแรงกล้าถ้าเรียกว่าติพฉันทะ ฉันทะแรงกล้า มีฉันทะอยากจะ พัฒนาตัวเองให้ชีวิตนี้ดีงามอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เขาดีงามมีความสุขด้วย นะแล้วจะทำอะไรสิ่งทั้งหลายให้มันดีนี่ฉันทะเริ่มแล้วเราต้องแรงกล้ามาก จึงจะเป็นพระโพธิสัตว์ได้ถ้าขาดฉันทะเป็นโพธิสัตว์ไม่ได้ใช่ไหม นี่คุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ นั้นใครมีฉันทะเนี่ยเข้าทางพระโพธิสัตว์ ถ้าตัณหามานะ เข้าทางอะไรล่ะ ก็เข้าทางพระเทวทัตใช่ไหม อ้าวไม่ต้องไปล้อกันทีนี้ก็ต่อไป พระพุทธเจ้ามีพระคุณสมบัติที่บอกแล้วไง พุทธธรรม18ประการ พุทธธรรม18ประการแล้วมีใน พุทธธรรม18ประการคือคุณสมบัติของพุทธเจ้า18ประการประจำเลย แล้วใน18ประการมี หนึ่งข้อในนั้นว่า นัตถิฉันทัสหานิแปลว่าพระพุทธเจ้า มีฉันทะไม่ลดถอยเลยนี่ หมายความว่าที่ออกมาเป็นพุทธกิจเนี่ยมันเป็นด้วยฉันทะนะ ฉันทะนะมันอยู่เบื้องหลังเมตตากรุณาใช่ไหมเคยบอกแล้วที่บอกพระพุทธเจ้ามีมหากรุณาธิคุณนะตัวเบื้องหลังมหากรุณา ก็ตัวฉันทะนี่ อยากจะให้มันดีอยากจะให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์ หายทุกข์หายเดือดร้อน ทำอะไรต่ออะไรให้มันดีพุทธเจ้าก็ มีฉันทะไม่ลดถอยเลย แม้จะทั้งพระองค์จะเหน็ดเหนื่อยยังไงไงไปได้หมดนะเดินทางจาริกด้วยพระบาทเปล่าจากเมืองนี้ไปเมืองโน้นไปโปรดคนเดียว พระองค์ทำได้เพราะมีฉันทะนะ ทรงพระบาทเท้าเปล่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าชายมาสบายมาก่อนแต่ว่าพอมาบำเพ็ญพุทธกิจแล้วเสด็จพุทธดำเนินด้วยพระบาทเปล่ามากมายตลอดเลย นั่นก็ คนมีฉันทะแล้วจะเข้มแข็งด้วยนะ นอกจากว่า จะมีความสุขในการทำงานทำทั้งหลายสิ่งทั้งหลายให้ดีงามแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความเข้มแข็ง มันมาเป็นตัวนำของตัวความเพียร ฉันทะมาความเพียรพยายามก็มา แล้วมันก็ทำให้ปัญญาเจริญขึ้นเพราะฉันทะมันบอกว่าฉันจะทำอันนี้ให้สำเร็จแล้วจะทำยังไงถามปัญญาปัญญาก็ศึกษา ศึกษารู้ก็บอกฉันทะฉันทะก็ทำตามนั้นก็บอกความเพียรความเพียรก็มาทำตามนั้นไป ก็เดินหน้าไป อย่างนี้แหละเราต้องมาช่วยกันแล้วก็ชีวิตก็จะดีสังคมก็จะเจริญงอกงามทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีและฉันทะเนี่ยมันต้องการทำให้ดีเพราะนั้นมันสร้างความเจริญมันก็ไม่ทำให้อะไรเสื่อมเสีย เวลานี้คนสร้างความเจริญมักเป็นไปด้วยตัณหามานะสร้างความเจริญให้แก่มนุษย์ทำลายธรรมชาติใช่ไหม แต่ถ้าคนมีฉันทะ มันก็ไม่ทำลายอะไรเลยมันมีจะทำให้ดีเพราะนั้นมันสร้างความเจริญ มันสร้างให้ชีวิตดีสังคมดีธรรมชาติก็ต้องดีด้วย ไปด้วยกันหมด เพราะนั้น เข้าทางพุทธศาสนาด้วยฉันทะเป็นตัวเริ่มต้นแน่นอน ฉันทะเป็นตัวเริ่มต้นเป็นแสงอรุณของชีวิตที่ดีงามใช่ไหมในเอเจ็ดประการงั้นแหละเรียกว่าฉันทสัมปทาความถึงพร้อมด้วยฉันทะ บอกว่าฉันทะมาแล้วเหมือนแสงอรุณ ฉายแสงขึ้นมาในท้องฟ้า บอกได้เลยว่าเดี๋ยวอาทิตย์จะอุทัย แล้วต่อไปก็อาทิตย์ก็จะขึ้น ไปจนกระทั่งทำให้ ฟ้าทั้งหมดโล่งโลกนี้สว่างไสว วันนี้ก็ อธิบายมาในหลักธรรมในชุดเนี้ยค่อยๆพูดกันไปเรื่องความเข้าใจเรื่องธรรมะ แต่ละข้อเล็กๆน้อยๆซึ่ง โยมจะต้องมองใหม่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะศัพท์เหล่านี้ถ้าเข้าใจให้ถูกแล้วเนี่ย มันจะทำให้ ความรู้จักพุทธศาสนา